สวัสดีค่ะ หุ้นส่วน JC ทุกท่าน เพื่อนพ้องน้องพี่ และก็ร้านอาหารครัวคุณนายค่ะ วันนี้พาทุกท่านมาเที่ยวชม i-mart บางปะอินร่วมกับครัวคุณนายนะคะ สิ่งที่เราเห็นชัดเจนของร้านอาหารครัวคุณนาย นี่คือต้องบอกทุกท่านค่ะ มาดูนะคะ เราจะมีการทำความสะอาด Big Cleaning Day นะคะ ทุกๆวันศุกร์ค่ะ ทุกๆวันศุกร์ก็จะฆ่าเชื้อ ทั้งหมดนะคะ ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อจอยวอชอเนกประสงค์ของเราค่ะ นี่ค่ะเราดูนะคะ นี่ด้านหลังด้านหน้านะคะทำความสะอาดรอบอาคารเลยค่ะ นี่พนักงานของเรากำลังกวาดนะคะ แล้วก็ฆ่าเชื้อทุกมุมของร้านค่ะ ทุกท่านคะ นี่คือความปลอดภัยของคุณลูกค้าค่ะ ที่ทางเราใส่ใจ ดูแลนะคะ เรื่องของความสะอาด นอกจากอาหารที่อร่อยรสชาติจัดจ้านนะคะ แล้วก็ถูกปากถูกคอหลาย ๆ ท่านที่บอกทานอาหาร ร้านนี้หลายคนก็ไปบอกว่าอร่อยจังเลยนะคะ ด้วยรสชาติที่เป็น รุ่นเก่านะคะ ก็จะไม่ถึงกับว่า โบราณมากไปนะคะก้ำกึ่งแต่ทานแล้วอร่อยอย่างกุ้งแม่น้ำอย่างกุ้งเผากุ้งมังกรนะคะ นี่คือทางร้านนะคะเร็วๆเมื่อวานนี้ก็เพิ่งจัดกุ้งมังกรไปด้วยนะคะ นี่คือบรรยากาศพามาเที่ยวชมค่ะ สบายใจได้นะคะ นี่ค่ะ เรื่องของเชื้อโรคเรื่องของโควิด ก็จะห่างห่างพวกเราไปนะคะ แต่เราก็ไม่ประมาทขนาดพนักงานของเราให้ใส่กาดก็คือใส่แมสนะคะ ขณะทำปฏิบัติหน้าที่ก็ใส่แมสค่ะ นะคะ พูดคุยกันห่างเว้นระยะนะคะ จะไม่ใกล้ชิดกัน ด้วยบรรยากาศแบบนี้นะคะ และวันนี้ต้องประกาศนิดนึงค่ะว่าวันศุกร์ที่ 29 นี้นะคะ ร้านอาหารครัวคุณนายหยุดนะคะ เพื่อทำความสะอาดครั้งยิ่งใหญ่ Big Cleaning Day ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเก้าอี้โต๊ะเข้าฆ่าเชื้อหมดเลยนะคะ แล้วก็ใช้แสงแดดในการฆ่าเชื้อด้วยนะคะ ตากแดดให้แห้ง ไม่ว่าจะเป็นช้อนเป็นจานนะคะ เราทำการตากแดดแล้วก็ฆ่าเชื้อแล้วก็ลวกน้ำร้อนด้วยค่ะ นี่คือร้านอาหารครัวคุณนายนะคะ ท่านใดที่อยากทานกุ้งมังกรกุ้งแม่น้ำนะคะ รีบๆนะ รีบๆจองกันมาเลยค่ะ เราทำให้เฉพาะคนที่จองเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศแบบนี้ลำไผ่แบบนี้เป็นลำๆแบบนี้เห็นไหมคะ หาไม่ได้แล้วค่ะ มีที่เดียวคือที่ร้านอาหารครัวคุณนายร่วมกับ jc i mart บางปะอินนะคะ รีบๆนะคะ รีบๆมากันเยอะๆค่ะ รีบจองนะคะพรุ่งนี้เราจะเปิดทำการค่ะ แต่วันนี้ขออนุญาตทำความสะอาดนะคะฆ่าเชื้อโรคก่อนนะคะฆ่าเชื้อโรคก่อนประจำทุกๆ สิ้นเดือนค่ะ ที่เราจะต้องทำกันแบบนี้ เพื่อเน้นย้ำถึงความปลอดภัยของคุณลูกค้าค่ะ เราไม่ได้หวังแค่ผลประโยชน์อย่างเดียวนะคะ แต่เราใส่ใจดูแลถึงความปลอดภัยของลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการร้านอาหารครัวคุณนายด้วยค่ะ หวังว่าเป็นอย่างยิ่งนะคะ โอกาสหน้าก็มีโอกาสได้รับใช้ท่านอีก และมีนัดสังสรรค์อย่าลืมนะคะ นัดกับคนที่รู้ใจ นัดกันที่ร้านอาหารครัวคุณนายเชียงรากน้อยค่ะ